สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง Short News ครับมาอัปเดตข่าวสั้นประจำวันที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับสื่อในสเปนครับเปิดเผยว่านะครับทั้งเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาครับสองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนเนี่ยกำลังจะพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ในการคว้าตัวเมสันกรีนวูดครับกองหน้าทีมชาติอังกฤษของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมครับโดยตามรายงานข่าวนะครับอ้างว่าทั้งบาร์เซโลนาและก็เรอัลมาดริดเนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์ของดาวยิงวัย 22 ปีรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยมานะครับลงเล่นให้กับเกตาเฟ่ในลาลิกาสเปนด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ และก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับจากการทำ 5 ประตูจากการลงเล่น 15 เกมในทุกรายการนะครับซึ่งปัจจุบันอนาคตของกรีนวูดเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังคงไม่แน่นอน และนะครับตามข่าวลือเนี่ยหากท่านเซอร์จิมนะครับสามารถเทคโอเวอร์ ซื้อหุ้นของแมนยูได้สำเร็จนะครับตามข่าวลือเนี่ยเขาจะกลายเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับที่อาจจะถูกปล่อยตัวออกจากสโมสรนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับดาวเตะรายนี้นะครับมีสัญญาอยู่กับแมนยูจนถึงปี 2025 และมีค่าตัวนะครับราวๆ5ล้านปอนด์เท่านั้นครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังชาวอิตาลีนะครับออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอครับคว้าตัว 2 ปราการหลังนะครับอย่างปีเอโรฮินคาปีของไบเออร์เลเวอร์คูเซนแล้วก็กอนซาโล อิกนาซิโอครับของสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ทว่านะครับก็ยังไม่มีการเปิดฉากทาบทามนักเตะอย่างเป็นทางการครับโดยโรมาโน่ครับกล่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสโมสรนะครับที่กำลังมองหาปราการหลังตัวกลางจนขณะนี้นะครับก็ยังไม่มีการติดต่อใดๆไปยังไบเออร์เลเวอร์คูเซนแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับโดยคาดการณ์กันว่า2นักเตะรายนี้นะครับเป็น เรียกได้ว่ารายชื่อหลักๆครับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการนะครับคว้าตัวมาร่วมทีมโดยดาวเตะทั้งคู่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายในการเสริมทีมของหลายสโมสรในยุโรปเรียกได้ว่าครับลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ครับสำหรับสถานการณ์ของนะครับเซนเตอร์แบ็กและก็กองหลังนะครับทำให้นะครับทั้งคู่เนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายในการเสริมทีมของลิเวอร์พูลนั่นเองครับสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ครับรายงานว่าฟูแล่มเนี่ยทราบดีถึงความต้องการนะครับในการคว้าตัวเจ้าปารินยาครับกองกลางตัวเก่งของทีมจากหลายสโมสรนะครับแม้ว่าครับปารินยาเนี่ยจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับฟูแล่มออกไปอีก 5 ปีก็ตามโดยก่อนหน้านี้นะครับปารินยาเนี่ยเกือบได้ย้ายทีมไปร่วมบาเยิร์นมิวนิกครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากตกลงค่าตัวได้ที่60 ล้านยูโรนะครับสุดท้ายนะครับดีลก็เป็นอันล้มเลิกไปนะครับทำให้ล่าสุดครับฟูแล่มเนี่ยคาดการณ์กันว่านะครับต้องการค่าตัวของปารินยานะครับอยู่ที่ 50-60 ล้านปอนด์ในการนะครับขายดาวเตะรายนี้ออกจากทีมโดยมีทางนะครับบาเยิร์นมิวนิกลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลครับ3ทีมนะครับที่สนใจคว้าดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ครับ สื่ออย่าง Sky Sport ครับเปิดเผยว่า Tottenham Hotspur ครับยังคงให้ความสนใจครับกองกลางของสิงห์บลูเชลซีอย่างคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับโดยเวลานี้เนี่ยเชลซีนะครับพร้อมรับฟังข้อเสนอในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ครับมีการเปิดเผยนะครับว่าสเปอร์เนี่ยเคยติดต่อเบื้องต้นไปแล้วครับในการเซ็นสัญญากับคอนเนอร์กาลาเกอร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าทางเชลซีเนี่ย ไม่ขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับเพราะว่าไม่สามารถหาตัวแทนได้ทันนั่นเองครับโดยปัจจุบันนะครับเจ้าตัวก็ยังคงสร้างความประทับใจนะครับภายใต้การคุมทีมของมาริโอ ปอเชตติโนแล้วก็ได้รับความไว้วางใจครับเป็นกัปตันทีมนะครับในช่วงที่ลิสเจมส์เนี่ยประสบปัญหาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามครับสัญญาของกาลาเกอร์เนี่ยเหลือเพียงแค่18เดือนเท่านั้นครับแล้วก็ไม่มีวี่แววที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่นะครับทำให้สเปอร์เนี่ยติดตามสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดนะครับและนะครับโค้ชของสเปอร์อย่างอังเก้ก็ยอมรับว่าอยากได้นะครับกองกลางรายนี้ครับเข้ามาเพิ่มนะครับโดยคาดการณ์กันว่าครับอาจจะมาเข้าแทนปีแอร์ฮอยเบียครับที่ส่อแววย้ายทีมนั่นเองครับปิดท้ายกันด้วยนะครับข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวคนดังนะครับออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมีโอกาสน้อยมากครับที่จะได้ตัวดักลาสลุยห้องเครื่องทีมชาติบราซิลของแอสตันวิลล่ามาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวนี้ครับโดยโรมาโน่นะครับกล่าวกับแฟนๆของปืนใหญ่ว่าครับโอกาสในการย้ายทีมของลุยเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างน้อยครับแต่ทว่าครับอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังคงสนใจในตัวเขาเช่นเดิมนะครับเขาเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบนะครับในฐานะกองกลางสำหรับอาร์เซนอลในความคิดของมิเกลอาร์เตต้าครับโดยช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้เนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลมาโดยตลอดครับโดยมิเกลอาร์เตต้านะครับวางชื่อลุยเนี่ยเป็นตัวแทนของทั้งโทมัสปาเต้และก็จอร์จินโญ่นะครับหาก2ดาวเตะรายนี้เนี่ยตัดสินใจย้ายทีมนั่นเองครับโดยกองกลางทีมชาติบราซิลรายนี้ครับมีสัญญายาวนะครับกับวิลล่าจนถึงปี 2026 และคาดกันว่านะครับค่าตัวเนี่ยอาจจะไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม